ลิเวอร์พูลยังมีลุ้นแชมป์สั่งลาเปิดบ้านชนะนอริชซิตี้ใสๆได้ไปต่อในศึก FA คัพ ฟุตบอล FA คัพรอบ 4 คู่ที่น่าสนใจลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับนอริชซิตี้ทีมอันดับ 9 จากศึกแชมเปี้ยนชิพซึ่งเกมนี้ถือเป็นนัดแรกของหงส์แดงนับตั้งแต่กุนซือคนเก่งชาวเยอรมันประกาศเมื่อวันศุกร์ว่าจะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้แม้ยังเหลือสัญญาอีก 2 ปีครึ่ง ครึ่งแรกนาทีที่ 10 ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูขึ้นนำจากดาวินนูนเยสหาจังหวะปั่นโค้งหน้าเขตโทษบอลกระดอนพื้นหนีมือจอดลองไปแล้วแต่ไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 16 หงส์แดงออกนำ1-0 จนได้เจมแมคคอนเนนกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีที่ลงเป็น 11 ตัวจริงครั้งแรกเปิดข้ามแนวรับให้ข้อติดโจรโหม่งย้อนสอนที่เสาไกลเข้าไป นาทีที่ 22 นอริชซิตี้ตามตีเสมอลิเวอร์พูลเป็น 1-1 ได้อย่างทันควันกาเบรียลซาราเปิดลูกเตะมุมฝั่งขวาให้เบนกิบสันโฉบมาโหม่งเสยที่เสาแรกส่งบอลข้ามมืออลิสันเบเกอร์ย้อยเสียบใต้คานเข้าไปนาทีที่ 28 ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 คอนเนอร์แบรดลีย์ทำชิ่งกับดิโอโกโชตาทางขวาก่อนจ่ายเข้ากลางให้ดาวินแต่เข้าไปยิงในเขตโทษส่งบอลเสียบมุมเสา2เข้าไปก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 53 ลิเวอร์พูลขยับหนีออกไปเป็น 3-1 จากจังหวะวางบอลยาวเบนกิบสันกองหลังนอริชสกัดบอลพลาดดิโอโกโชตาเก็บตกซัดเข้าไปอย่างเด็ดขาด นาทีที่ 63 หงแดงทิ้งห่างไปไกลเป็น 4-1 จากการประสานงานของ 2 ตัวสำรองที่เพิ่งลงมาโดมินิกโซโบสไลเปิดลูกเตะมุมให้เฟอร์จินฟานไดโหม่งเน้นเน้นเสียบมุมเข้าไป นาทีที่ 69 นอริชไล่ตามมาเป็น 2-4 จากบอคาซาอินตัวสำรองที่เพิ่งลงมาเช่นกันเก็บตกจากการโหม่งสกัดของแล้วหาจังหวะปั่นโค้งผ่านบล็อกของฟานได ส่งบอลหนีมืออลิสันเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยงาม ช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+5 หงแดงได้ประตูปิดท้ายคอนเนอร์แบรดลีย์ตวัดมาให้ไรอันกราเฟนแบโหม่งโล่งโล่งจบเกมลิเวอร์พูลชนะนอริชซิตี้ 5-2 ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ไปรอพบผู้ชนะระหว่างวัตฟอร์ดหรือเซาท์แฮมป์ตัน 2 ทีมจากศึกแชมเปี้ยนชิพที่ยังต้องเตะนัดรีเพย์หลังจากเสมอกัน 1-1